สวัสดีครับผม bentammada นะครับ วันนี้มารีวิวนะครับ เป็นงานสั่งตัดพิเศษเลนส์มัลติโค๊ตออโต้นะครับ เลนส์ที่ออกแดดเปลี่ยนสีเข้มและไวนะครับ ตัวนี้เลนส์กรองแสงถนอมสายตาได้ดีนะครับ เรามาดูการทดสอบเลนส์กันนะครับ เลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีตามความเข้มของ UV นะครับ ลูกค้า UV เข้มเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีเข้ม UV อ่อนเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีอ่อนนะครับ อยู่ในร่มก็จะใสปกติเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งตัดนะครับ เป็นสายตาสั้นลบ 375 นะครับ เป็นรุ่น A5 กรอบสีดำนะครับ เป็นทรงหยดน้ำ ที่ใหญ่นะฮะใหญ่ที่สุดที่เรามีแล้วนะครับ เรามาดูขาด้านข้างกันครับ โอเค ในราคาโอน 990 บาทนะครับ พร้อมกล่องและผ้าเช็ดให้แล้วนะครับ สรุปอีกครั้งนะครับ รุ่น A3 สีดำนะครับ สั่งตัดพิเศษเป็นสั้น 375 เลนส์มัลติโค๊ตออโต้เลนส์ถนอมสายตากรองแสงออกแดดเปลี่ยนสีนะครับ ลูกค้า ก็ ในราคาโอน 990 บาท ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย